สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับนี่ก็ใกล้เทศกาลขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ แล้วสิ่งที่เขาจัดกิจกรรมขึ้นปีใหม่ก็คือการจับของขวัญอะไรครับ
ชื่อจะเอาจะเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อ ชื่อเล่นครับ
ชื่อชื่ออะไรชื่อฐานนี้
ฐานิตอ่า ของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
ของขวัญเหรอ อะไรที่มันอยากได้เหรอ เออ เขาจะให้เราได้บ่
อ๋อ
เงินเท่านั้นเอ
โอเค
โอ้ย
แล้วของขวัญอะไรที่เราไม่อยากได้ครับ
อยากได้หมดแหละถ้ามีคนให้
โอเค ขออนุญาตเราไปลงช่อง
ถึงถึงว่าจะเล็กจะใหญ่เราก็เอาถ้ามีคนให้
ครับ
แต่สำคัญยังไม่มีคนให้
อ๋อ
เออ
ได้ ขอให้มีครับผมติด
มาไหมมาไหม
ติดตามได้ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งค่ะ
อยากถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
แล้วของขวัญอะไรที่เราไม่อยากได้ครับ
เมียน้อยค่ะ
ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า แล้วก็เป็นประโยคคำสั่ง
โอเค
โอ้ย
ขออนุญาตไปลงช่อง TikTok นักเล่าเรื่องนะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่อุ๋ยค่ะ
พี่อุ้ยอยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
ของขวัญที่ อะไรก็ได้ถ้าผู้ให้เขาให้เราด้วยความเต็มใจ แล้วก็อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสื่อถึงความตั้งใจที่เขามอบให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วของขวัญอะไรที่เราไม่อยากได้ครับ
ของขวัญที่ไม่อยากได้เหรอคะ ไม่มี
โอเค
เขาให้อะไรพี่ก็เอาหมดค่ะ
ได้
ถ้าคนให้เขาเต็มใจพี่ก็รับหมดค่ะ
ได้ขอบ
มันขึ้นอยู่กับเจตนา
ได้ขอบคุณมากครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
อยากถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
อยากได้เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอเค ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
โตเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กดีค่ะ
ครับอะไรครับ
ชื่อไนท์ครับ
พี่อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้
อยากได้เหรอครับ
ใช่ครับ
อยากได้ไหมครับ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับ
และชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวค่ะ
อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้
อ่าอยากได้นิยายค่ะหนังสือ
นี่อะไรนี่
ชื่อเบนค่ะ
ของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
เอออยากได้เงินค่ะ
โอเค แล้วของขวัญอะไรที่เราไม่อยากได้ครับ
ของขวัญที่ไม่อยากได้ก็ แบบ เออก็อยากได้ทุกอย่างที่คนที่ตั้งคนที่ตั้งใจอยากจะให้อะค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อเฟนครับ
ที่อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้
อยากได้ โทรศัพท์ใหม่ครับ
แล้วครับ
ชื่อโต้ครับ
อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้
อยากได้รถครับ
รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
รถรถยนต์ครับ
โอเค อะไรครับ
นูนครับ
อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
กีตาร์ครับ ชื่อปาล์มครับ
อยากจะถามว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้ครับ
สตั๊ดครับ
รองเท้าสตั๊ดลงก็ได้ประมาณสิบกว่าคนแล้วนะครับ แล้ว ผู้ชมนะครับ ของขวัญอะไรที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ